ไปอ่ะยืนตรง
เหมือนเราอยู่ในฝันอะ
ยืนตรง ยืนตรงแล้วมองไปที่จุด ยืนตรง ยืนตรงก่อนแล้วมองไปที่จุดเดี๋ยว
โอ้ยต้องเวียนหัว
ตัวเอียงตัวเลี้ยวเฮ้ยนี่เอายืนตรงตรงยืนตรงตรงยืนเบาๆเบาๆเบาๆ
ตรงนี้มันหมุนเหรอ
เอาคุณแม่มายืน
เดี๋ยวแม่ถ่ายวิดีโออยู่
ตั้งสติให้ดี
อ่ะยืนให้ตรงดิ
อย่าเสียงดัง
เบาๆครับ
นะครับระวังอุบัติเหตุ
เด็กตกใจเฉยครับมันมันเอียงมันหมุนเสียงดังเห็นไหม
อ๋อ
ไปค่อยๆเดินไป
จะเสียงหลอน
อย่าจับดิ อย่าจับ เดินตรงไปเดินตรงไป อ่ะพอเดินตามไป
เขาถ่ายวิดีโออยู่อะ
ป่ามันมันเหมือนแบบเวลาฝันเอ้ยมันเหมือนแบบเวลา ในการ์ตูนอ่ะจะมีแบบเนี้ย
ลอง
พี่แทนพี่แทน
ดูแล้ว
พี่แทนมองพอพอในการ์ตูนอ่ะ เวลาฝันหรืออะไรอ่ะ
แม่ลองเข้าไปครับมันจะรู้สึกเหมือนเอียงจริง
มันจะมีภาพอย่างนี้
เออ
แม่จะถ่าย
ตัวเรามันเอียงซ้ายไปเลยอ่ะ
ใช่ไหมพี่แทนในการ์ตูนมีไหมแบบเนี้ยที่